สำหรับท่านใดที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ และต้องการเข้าใช้บัญชีเดิมของแอปพลิเคชัน lazada ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน lazada นะครับ แตะไปที่คำว่าบัญชีนะครับทางด้านล่าง แตะไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ มุมบนด้านขวา แตะไปที่คำว่าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี แตะไปที่คำว่าเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะมีการยืนยันตัวตนก่อนการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการยืนยันผ่านทาง Face ไอ ดี ขั้นตอนที่ สอง ก็จะเป็นการยืนยันผ่านรหัสผ่าน แล้วก็ขั้นตอนที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันผ่านรหัส เอส เอ็ม เอส นะครับ ไปที่ขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ ยืนยันผ่าน Face ไอ ดี Face ไอ ดี ผ่านนะครับ แตะไปที่คำว่ายืนยันผ่านรหัส เอส เอ็ม เอส นะครับ ระบบจะส่งรหัส เอส เอ็ม เอส นะครับ ไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่านะครับ ก็ให้เรากรอกลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเพิ่มหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ของเราลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่ายืนยันเบอร์โทรนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่หน้าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขเบอร์โทรศัพท์มือถือในแอปพลิเคชัน lazada ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ